นกยุงรำแพนอึ่งอ่างเป่าแคนจิ้งหรีดดีดเบส
หมาป่าเป่าคลาริเนตหมูเป่าทรัมเป็ตหมีตีตะโพน
แรดเป่าสไลด์กระต่ายร้องเพลงสากล
ส่วนเต่าเป่าแซกโซโฟนลิงทรอมโบนดีดกีตาร์โซโล่ จะมองทางใดใครใครก็มีหางจะดูใครใครยังไงก็เจอ โลกเราคือแฟนตาซีที่มีหางที่มีหาง
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่รายการแฟนตาซีมีหางนะครับน้องๆวันนี้มาเชียร์นะครับจาก
มาจากแถวบ้านผมในประตูด่านอีสานเลยครับ
โอ้นะครับ
โรงเรียนนี้ครับไม่สวยอย่ามาเรียนที่นี่ครับ
นี่ น้องๆมาจากโรงเรียนอะไรครับ
มาจากโรงเรียนบุญวัฒนานครราชสีมา
สาวท่านแรกของเรานี้ผู้แข่งขันท่านแรกของเราเป็นยังไงบ้างครับคนนี้
คนนี้นะครับโอ้ยสวยมากครับ
อ่า สวยมาก
เขาบอกว่าเธอในผิวพม่าในตาแขกครับ
โอ้ พอพ่อผู้แข่งขันท่านแรกของเรานะครับคุณเมียประวันรัตน์
ช่วยพาไปดูสักที
เผ่าในระ
กล้าทิ้งยังไงมาทิ้งกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เหมียวครับ
ไหนไหนพูดอย่างเมื่อกี้อีกซิ
มองด้านข้างอีกทีเหมือนเจเน็ตแจ็คสัน
โอ้โห ฮอตร้อนแรง
มีขาวๆมั้งไหม
นี่ นี่มีขาวๆ
อ่า
มองทรงผมเหมือนสายอินทิราเจริญปุระ
โอ้
ผิวพม่าเขาเรียกผิวพม่า
คราวนี้มาคุยเรื่องสัตว์กันบ้างดีกว่านะฮะ
อ้าวทำไมล่ะจะไปคุยเรื่องเขาทำไม
เออ
พี่เหมียวครับ ครับพี่เหมียวครับอันนี้ไม่ใช่ครับก็คือเรื่องสัตว์เลี้ยงนะฮะเคยเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างครับ
เออ
<laughs> เลี้ยงหมาค่ะ
เหรอ
เลี้ยงหมาเลี้ยงนก
เลี้ยงหมา เยอะไหมครับมีกี่ตัว
ห้าตัว
ห้าตัวเลย
ฮะมีเป็นพันร้อยพ่อพันแม่มากไม่ไม่ไม่เน้นไม่เน้นเพชรดีกรีไม่ไม่แต่มีมียี่ห้อยี่ห้อเดียวคือโดเบอร์แมน
ไม่ได้เน้นแบบว่าต้องเพดิกรีอะไรมาจากเมืองนอก
โดเบอร์แมนเหาะได้ไหมครับ
นั่นซูเปอร์แมนเหรอคะ
อ้าวซูเปอร์แมนทำไมเหาะได้ทำไมโดเบอร์แมนเหาะไม่ได้
เออ
นี่นะ
ช่วงนั้นช่วงนั้นคุณหม่ำก็เหาะได้นะฮะตอนเป็นโดมอนแมนนะฮะ
โอ้
นกที่เลี้ยงนี่นกอะไรฮะ
นกธรรมดานกเขานกอะไรเงี้ยถือว่าคน
อ้าวนกเขาอ่ะไม่ใช่นกเราอ่ะทีท่า
เขาเหรอ
นกเขานกเขากุกกรูเอาละ
พี่เหมียวกลัวสัตว์อะไรไหมครับเราจะได้ไม่เอาออกรายการของเราเพราะ
ไม่บอกหรอกเดี๋ยวเธอก็เอามาสิ
อ้าว เอาคิดว่าเราไม่รู้เหรอเอออ่าไม่กลัวสัตว์อะไรนะ
หมอให้โง่ ไม่ไม่
ไม่มีนะครับไม่กลัวนะครับอย่างนั้นเชิญพี่เหมียวนะ
ไม่ ไม่ค่ะไม่
มัน
ครับ เอาแล้วครับผ่านไปแล้วท่านแรก
ท่านที่สองเนี่ยเป็นชายหนุ่มหล่อ
อ่า
ชายางเข้าเคียนูออฟเมืองไทย
โอ้
เมื่อสองเดือนที่แล้วไปเดินที่จังหวัดยโสธร
ครับ ครับ
บ้องไฟที่กำลังจุดอยู่แตกโดยกระทันหัน
โอ้โหปาฏิหาริย์จริงๆครับ
เพราะความหล่อของเขา
ความหล่อของเขา
เคยไปเดินที่เชียงรายครั้งหนึ่ง
เออเป็นไงฮะ
ไปเดินไปเดินมาโดนก้อนอิฐขว้างหัวครับ เพราะว่า
เพราะอะไร
ความหล่อของเขาอีกแหละ
ฮะ
พอมาเดินที่สวนสัตว์ดุสิต
ครับ
วันนี้แหละจะเป็นวันที่เขาได้รู้ว่าสัตว์ที่เขาควรที่จะเลี้ยงเนี่ยเป็นอะไร
เออ เออ
เป็นนกกวางหรือกระต่าย
อ่า เดี๋ยวก็ได้รู้ มาพ่อผู้แข่งขันท่านที่สามของเรานะครับคุณนพอภิชาติ วิกวิกวาวา วิกวิกวาวาเวส หางหางคุย
นึกแล้ว
คุยเรื่องหางก่อนหางอะไรเนี่ย
เสือครับ
หางเสือเปล่า สัตว์เลี้ยงมีไหมครับที่บ้าน
ไม่ได้เลี้ยงครับตอนนี้เมื่อก่อนเลี้ยงครับ
เดี๋ยวนี้ไม่เลี้ยงเลย
ไม่มีครับ
มีปัญหากัน เฮ้ย สัตว์บางชนิดอ่ะคือเราไม่เข้าใจจิตใจเขาไงเราสมควรถ้าให้ชอบจริงๆเนี่ยเลี้ยงสัตว์ประเภทไหนครับที่อยากจะเลี้ยงเนี่ยพูดถึง สองขาสี่ขา
สองขา
สองขาเออไก่
ไก่ ไม่มีไม่มีสัตว์เลี้ยงอะไรเลย
ไม่มีครับ
กลัวสัตว์อะไรไหมครับ
ไม่เคยกลัวอะไรเลยครับ
ไม่เคยกลัว
อ่า
ขนาดโดนมาก็ไม่เคยกลัว
ไม่นิยมเลี้ยงสัตว์ด้วย
มันไม่
เคยเลี้ยงไหมในชีวิตของเราเนี่ย
เคยครับก็เลี้ยงหมาแหละครับ
เคยเลี้ยงหมาอย่างเดียวเลยเลี้ยงหมานี่พันธุ์อะไรพิเศษว่าดุไหมแบบใหญ่ๆอะ
เลี้ยงโดเบอร์แมนครับเมื่อก่อน
นะ
โดแมนตัวใหญ่มันดุหรือไง
หมาตำรวจอะไรอย่างเงี้ยใหญ่มากเลยฮะหน้ายาวๆ
อ๋อ อ๋อ
แก้มหนกโหนกหัวเกรียนๆ
ที่พูดไม่ใช่หมาแล้วครับ
อ๋อไม่ใช่ ขอโทษครับขอโทษครับดังนั้นไม่กลัวอะไร
ไม่กลัวครับ
วันนี้สนุกแน่นอนนะครับเชิญก่อนเลยครับ
ครับ
คุณนพ คนที่สาม
หล่อก็ไปแล้ว
อ่า
สวยก็ไปแล้ว
ครับ
แต่คนนี้ไม่สวยครับ
คนนี้ไม่สวยเลย
ไม่สวย
อ่า
ไม่น่ารัก
ไม่น่ารัก
แต่เซ็กซี่ครับ
เซ็กซี่นะผู้แข่งขันท่านที่สามของเรานะครับน้องกีตาร์สิริพิษครับ
โปรดอยู่ในความสนุก อยากให้คุณมีความสุข โปรดอยู่ในความสนุก
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอแก้นิดนึงไอ้
ว่า
เออ
ที่บอกว่าไม่สวยไม่น่ารัก
แต่เซ็กซี่
เออ
แต่เซ็กซี่ตอนแรกเราจะแบบทำสันติไมตรีกันแล้วไม่ใช่เหรอเราจะไม่กัดกันใช่ไหมคะ
อืม เอออันนี้ เออหยอกล้อเล่นหยอกล้อเล่น
เออ
เดี๋ยวเราแบ่งให้ครึ่งหนึ่งวันนี้เราเป็น
อ่าแบ่งอะไรแบ่งอะไรเอ่ย
ก็ที่ไปบ้านทุกวันก็ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวเราไปแบ่งกันที่บ้านละ
อ่ะเอ
อ่าอ๋อนี่ถ้าถ้า
กัน
ย
ไปบ้านทุกวันต้องรู้สิครับว่าคุณกีตาร์เลี้ยงสัตว์อะไรที่บ้าน
โอ้ยหมาเขาเลี้ยงหมา
หมาแน่นอนมีไหมครับมีจริงป่ะ
อ่าใช่มีค่ะ
ใช่
มีมีอะไรอีกมีอะไรอีก
มี
อ่าแล้วก็มีนกมีนกมีนก
มีนกมีป่ะครับ
มีค่ะ
มีโอ้โหแม่นแม่นแม่นแล้วมีอะไรอีก
มดก็มี
มีสัตว์อะไรที่กลัวไหมครับคุณกีตาร์ครับ
กลัวเป็นคนที่กลัวสัตว์ทุกชนิดเลยค่ะแบบที่บ้านเลี้ยงกระต่ายก็จะไม่กล้าจับกระต่าย
ครับ
เลี้ยงนกก็จะไม่กล้าจับนก
ไม่กล้าจับกระต่ายเหรอ ไปกลัวทำไม ไปกลัวทำไม
ไม่น่าเอ่ยขึ้นมาเลย
บางคนคิดว่าเอ๊ะจับกระต่ายจับยากไหมนี่ไงจับหูไงขึ้นมากลักไง แล้วก็ ช้อนท้องหน่อยช้อนท้องหน่อย
ลงกับพวกงูพวกอะไรตุ๊กกงตุ๊กแกไม่กลัวนะ
กลัวกลัวกลัวหมด
คนหลอกลวงนี่กลัวไหม
โอ้ยิ่งกลัวค่ะเสือจระเข้พวกแบบคนจริงๆแล้วกลัวคนมากกว่า
เพราะอะไรครับ
อืมทำไมอ่ะ
คนน่ากลัวกว่าสัตว์นะสัตว์จริงๆแบบแค่สัมผัสมามันก็แบบจริงๆถ้าเราให้ความรักกับมันมันก็จริงใจกับเราแ
เออ ครับ
อืม
ต่ถ้าคนบางคนเนี่ยแบบเราให้ความรักไปไม่ได้ความจริงใจกลับมามันยิ่งน่ากลัวกว่า
ใช่เราผิดหวังด้วย